เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID เกมรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ID Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขา 2 รับฝาก ID ขายค่าฝากเพียง 20 บาทเท่านั้นนะฮะเพจจริงผู้ติดตาม 90,000 กว่าคนเพจจริงไม่โกงแน่นอน 100% มีกิจกรรมแจก ID ทุกสัปดาห์นะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็มีเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็มาแจกโค้ดนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับอยากให้แจกโค้ดเนาะแล้วก็แจกเพชรใช่ไหมครับนะครับก็อาจจะมากลับมาแจกอีกเช่นเคยนะครับ YouTube เราเป็นสายฟรีอยู่แล้วเนาะก็จะมาเจาะทางด้านสายฟรีดีกว่านะครับหลายๆคนบอกว่าพี่บอมโอ้โหแจกสายฟรีดีกว่าเยอะนะครับก็ยินดีครับผมก็จะกลับมาแจกให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือ คนดูเรียกร้องเข้ามาเนาะเราก็จัดไปครับผมเนาะก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับจะเป็นซื้อชุดตัวนี้เลยนะครับซื้อแล้วได้เลยทันทีชุดถาวรนะครับตัวนี้ก็มีขายอยู่นะโค้ดละ15 บาทนะครับแต่ตอนนี้คือซื้อครบ200 บาทนะครับรับชุดไปเลยนะครับถาวรฟรีๆนะครับ นะครับ item code นะครับก็จะเป็นเสื้อตัวนี้นะครับมันก็จะได้แบบว่า <coughs> จะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือถ้าเราซื้อครบ200จะได้เสื้อนะครับเสื้อตัวนี้เลยนะครับจะเป็นเสื้อตัวนี้เลยเราได้แน่นอนนะครับ นะครับถ้าซื้อครบ400น่าจะได้หัวด้วยนะครับหัวจะเป็นทางด้านตัวนี้นะครับ นะครับก็บอกเลยว่าเป็น item code ตัวนี้นะครับที่พี่บอมจะแจกด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ1โค้ดใส่ได้1คนนะครับใครใส่ทันก็ใส่ไปนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้นะครับสิทธิพิเศษสำหรับทุกคนนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วนะครับอยากได้เพชรนะครับคอมเมนต์ UID เลยนะครับแค่ UID อย่างเดียวนะครับเพราะว่าจะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับรับรางวัลเติมเพชรครั้งแรกนะครับผมก็ยังไม่ได้เติมเลย ID นี้นะครับก็เลยดูได้นะครับสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวชิโร่นะครับได้ทั้งชุดเลยหรือว่าจะเป็นทางด้าน MP5 damage 1และแม่นยำ1ความเร็ว reload ลบนะครับหรือว่าจะเป็นชุดของด้านนักมวยนะครับแค่เติม1เพชรรับไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าของฟรีจริงๆนะครับได้แน่นอน 100% นะครับฟรีเลยนะครับย้ำว่าฟรีเลยนะฮะก็สามารถรับฟรีได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับในวันนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเข้ามามากนะครับแต่วันพรุ่งนี้เนาะจะมีชุดใหม่เข้ามานะครับซึ่งชุดก็จะเป็นชุดข้างหน้านี้เลยนะครับ ชุดใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้าน ice wall ใหม่นะครับ บอกเลยว่าอัปเดตเข้ามาพรุ่งนี้นะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็คือชุดจรชนปล้นโลกนั่นเองนะครับหลายๆคนก็ยังไม่ได้นะครับตัวนี้ก็คือแรทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายนะครับทั้งหมดเนี่ยแรหมดเลยนะบูเบเกอร์ท่าทางนะครับพวกนี้คือทุกอย่างในนี้ rare หมดนะครับจะกลายเป็นของ rare แล้วไม่นำกลับมาขายอีกแล้วนะครับก็ใครที่แบบว่ามีเพชรก็ควรสะสมไว้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นของ rare ในอนาคตนะครับผมฟรีไฟยังอยู่อีกนานนะทุกคนนู่นน่ะ10 ปีแล้วนะพี่บอมว่านะครับเนาะก็รอกันไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมจะขออัปเดตเล็กๆน้อยๆจากเซิร์ฟนอกที่กำลังจะเข้ามาเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนน่าจะชอบดูนะครับมาเดี๋ยวขอรีวิวกันเล็กน้อยละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกเนี่ยนะครับก็จะมีหลักๆที่เข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านหนวดใหม่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับสวยไหมโคตรเท่นะครับทุกคนหนวดพร้อมแว่นตานะครับเกลียดดีนะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้นะครับหมวกแล้วก็ทรงผมใหม่นะครับทรงผมนี้ผมว่าหล่อเท่ดีนะครับแล้วก็มีเพชรข้างในด้วยเนาะของไทยก็เคยมีมาแล้วนะครับสำหรับตู้แบบนี้เนาะก็รอไทยเนาะแล้วก็เป็นทางด้านชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่เลยทุกคนนี่ ชุดใหม่ของด้านตัวผู้หญิงนะครับ จะมีทั้งด้านเสื้อนะครับกางเกงนะครับแล้วก็จะเป็นรองเท้า เป็นหมวกนะครับหรือเป็นหัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าตาเนาะหน้าตาก็จะเป็นแบบรูปดาวประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ก็จะเป็นกล่องแถมให้นะครับก็มีหน้าทางในตู้ด้วยนะครับหลักๆประมาณนี้นะครับสายฟรีก็มีนะครับสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับไหนลองดูให้นะครับสายฟรีก็จะเป็นทางด้าน ของฟรีนะครับชุดนะครับเป็นชุดบาสเกตบอลนะครับไม่รู้ของไทยจะเป็นแบบไหนนะครับนี่ ชุดโคตรเท่นะครับไม่ใช่บาสเกตบอลดิรักบี้ปะนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ในตู้นะครับของไทยกับของเขานี่แตกต่างกันเยอะเลยนะ นี่คือแบบตัวละครเข้ามาแล้วนะทุกคน คือตัวละครนี่สามารถซื้อได้แล้วทุกคนนะครับตอนนี้นะครับมาแล้วแหละนะครับแต่แบบว่าตู้ที่ให้แลกอะทุกคน เขาแค่ได้เว็บอะเอาง่ายๆของผู้หญิงอะสวยมากๆเลยนะ ของผู้หญิงสวยจริงทุกคนนะครับดู สวยปะ ในชุดผู้หญิงนะครับมีหัวนะครับหัวก็สวย กางเกงก็สวยอีกโอ้โหนะครับ50โทเค็นทุกคนในการแลกนะครับซึ่งของไทย ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่ของไทยนี่เป็นชุดสีเขียวเนาะแต่ของเซิร์ฟอินโดหรือว่าเซิร์ฟ สิงคโปร์เนาะจะมาในรูปแบบเดียวกันนะครับสวยมากๆเลยนะครับทุกคนบอกเลยโอ้โหมีหน้ากากมีรองเท้ามี5ส่วนทุกคน นะครับสวยมากนะครับบอกเลยว่าสวยจริงนะครับเอามาแลกได้นะครับนี่ไอวอลที่ผมพูดถึงนะครับก็กำลังจะเข้ามาในคืนนี้เนาะหรือว่า9 โมง 10 โมงนี่แหละนะครับกับชุดนี้นะครับ เจ๋งดีนะครับผมใช้แค่10โทเค็นหรือ25โทเค็นนะครับน่าจะมา กิจกรรมน่าจะมาคล้ายๆกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนต้องไปรอดู GM มาเนาะ gm artto รีวิวอยู่เนาะน่าจะมากิจกรรมน่าจะมาคล้ายกันแบบนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะทุกคน ไม่แน่ใจนะครับอาจจะมาแบบเดียวกันเลยแหละนะครับสำหรับกิจกรรมเนาะก็รอดูนะครับผมสำหรับกิจกรรมเนาะ ถ้ามาแบบเดียวกันก็ถือว่าคุ้มนะทุกคนถ้ามีเพชรด้วยมีโทเค็นเอาไปแลกเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้ครับก็ถือว่าคุ้มนะ นะครับหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเอ้ยไม่ได้ตรงนี้นะครับ ไอ้ชุดใหม่บอกเลยน่ารักมากนะครับเดี๋ยวของไทยมาแน่นอนชุดนี้นะครับ เราใส่ได้เลยเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟ beta หรือว่าเซิร์ฟอะไรต่างๆนานาก็จะมาอัปเดตคร่าวๆให้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับทุกคนบ๊ายบายครับนอนหลับฝันดีนะครับ
โอเคฮะวันนี้เราอยู่กับเว็บพี่นุกเกอร์นะครับบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้นะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับเว็บนี้นะครับบอกเลยว่ามีเครดิตทุกวันนะครับหน้าแฟนเพจนะครับเราสามารถคลิกดูด้านล่างใต้มุมขวาได้เลยนะครับคลิกดูตรงนี้เลยนะครับก็คือแจกทุกวันนะครับบอกเลยเนี่ยเห็นไหม10 ชั่วโมงแจก ID เนี่ยนี่นะครับก็มีหัวค้างคาวมีหมวก F อะไรเยอะมากนะครับมีการันตีแน่นอนนะครับบอกเลยดูนะครับมีแจกทุกวัน10 ชั่วโมงเห็นไหมนะครับบอกเลยว่าของจริงนะครับเพจพี่นุกจริงๆเลยนะครับพี่นุกเกอร์นั่นเองทุกคนเคยรู้จักแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บนะครับที่เราจะสุ่มนะครับพี่บอมไปเติมเครดิตมาละพี่บอมเติม point ไปที่100นะครับเขาบอกว่าสุ่มไม่มีเกลือเนี่ยนะครับดีสุดนะครับผมก็จะไปสุ่มกันนะครับชุบนะฮะแล้วก็เข้ามาสุ่มชิ้นเดียวนะครับหรือว่า ID ชิ้นเดียวเนี่ยนะครับให้เราแบบว่าเลือกนะครับพี่บอมจะขอเลือกหมวก F ละกันนะครับแล้วก็จะสุ่มนะครับเห็นไหม นะครับทุกคนนะครับ นะครับก็คือกดสุ่มไปได้เลยนะครับทุกคนเห็นปะมีอยู่ ID เดียวนะครับยังไงก็ได้ทุกคนดู นะครับหมุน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 นะครับเป๊ะ ยินดีด้วยคุณได้ ID หมวก F นะครับทุกคนดูนะครับโอ้โหนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเนี่ยนะครับทุกคนถามว่าแล้วได้ยังไงนะครับเราก็ไปดูที่แบบว่าสุ่มไม่มีเกลือนะครับอันเดิมเนาะแล้วเราก็เลื่อนอันเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ทุกคนข้างล่างเนี่ยผมขอเซ็นเซอร์นะทุกคนเนี่ยได้จริงๆนะขออนุญาตเข้าให้ดูแล้วกันนะครับตามพี่บอมมาเลยโอเคฮะนี่ก็จะเป็น ID หมวก F นะครับเป็นไงครับทุกคนบอกแล้วว่าได้จริงๆนะครับทุกคนลองไปสุ่มดูนะครับแค่100 บาททุกคนก็ได้หมวก F หรือว่า ID หมวก F มาเล่นห้องไฮไลท์แล้วนะครับใครสนใจนะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไปเลย